สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Detail ค่ะ map ที่เราจะมาเล่นวันนี้นะคะ ก็เป็น map กีฟนั่นเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่ะ เราจะมาลองเล่นกันนะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าอยากเล่นอะ แต่บางทีอาจจะมีกรีดๆบ้างนะ เพราะว่านั้นน่ากลัว ก็น่ากลัวอยู่นะคะ ตอนกลางคืนแต่ว่าตอนเช้ามันก็งับหัวนะ ถ้าเราไปตีมันอะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย ไป เย้เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นี้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไม่มืดใช่ไหม ไม่มีกีฟใช่ไหม โอ้ยเล็ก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  โครบา อาหาร โอ้ย ทุกคน ไปหาบ้านอยู่กัน กระโดดลงมาเลย บ้านนี้มีกีบบอ ทางสะดวก โอ๊ะ ทางสะดวก ตัง2 บาท นี่เราเข้ามาเพื่อตัง2 บาทหรอ ทุกคนเหมือนฟ้ามันจะมืดแล้วนะ หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเหมือนมันจะมืดแล้วทำไงดีอู้ เฮล ช่วยด้วย ช่วยด้วย เมื่อกี้จะตายแล้ว งั้นเรา เมื่อกี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว นี่นะทุกคน แล้วก็จะแอบอยู่แบบนี้ด้วย แล้วก็จะซูมแบบนี้แล้วก็ถือแฉลงไว้ รอตอนกลางคืน
ตื่นมาก็เล่นเกมเลยนะเดี๋ยวจะโดนนะ
แล้วเดี๋ยว พอมันมืดแล้วเดี๋ยวตอนเช้าของอีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะ ไปหาของเด้อเราจะไปหาพวกค้อนอะไรแบบนี้แต่ว่า หนึ่งนะทุกคน รีเซ็ต ฮะ ได้แบบนี้เลยเหรอ โอเค แฉลง แฉลง ทุกคนมีตรงนี้ก็ดีนะ ชึบ แล้วก็นี่ กี้มันเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวโอ้ยไหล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  ตัวมันไหลอ่ะ ไหนอ่ะ พี่ทุกคนดูนี่นะ เราหันไปทางนี้มันไหลไปตรงนู้นเราหันไปทางนี้เอ๊ะ มันไหลไปตรงนู้น ฮะ เออนี่โอเค ทุกคนเราอาจจะมีกินข้าวบ้างนะเพราะว่า อันนี้ตอนเช้าไง ยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่น ไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็รอตอนเช้าเด้อ แล้วรอ ฮะเดี๋ยวนะ แล้วมืดแล้วนี่ทุกคน ยังอ่ะ หืม จะมืดแล้วอ่ะ ทุกคน นี่ไงพระอาทิตย์กำลัง ดวงอาทิตย์กำลังพระอาทิตย์ตก ไม่ใช่ พระอาทิตย์กำลังตก เดี๋ยวดวงจันทร์จะขึ้นแทน เตรียมถือแฉลงไว้เลยทุกคน มันก็ไหลไปแล้วนะ อันนี้สบายใจของจริง โอเค เราจะทำแบบนี้ด้วย ทุกคน เราขอ ลด เดี๋ยวนะนี่มันลดเสียงแล้วเหรอ มันถือว่าลดเสียงแล้วใช่ไหมทุกคน ทุกคนมันบอกว่าให้วิ่งอ่ะสงสัยวันนี้บอสมา เฮ้ย
อย่าซักผ้า
โอ้ my god
ปุ๋ยเวลาปุ๋ยจะนอนปุ๋ย ปัดผ้าออกก่อน
โอ้ my god
เวลาพี่จะเก็บอะมันลำบาก
ตัวเท่าบ้านเลย กีบอะไรเนี่ยตัวเท่าบ้านเลย
จะกินไหมข้าวอ่ะ
กินอยู่ค่ะ กีบอะไรเนี่ยคะตัวเท่าบ้านเลย ขออภัยค่ะทุกคน ขออภัยค่ะดีจัง ทุกคนเราจะรอจนเช้านะเพราะว่า ถ้าเรา กดไปเลยอ่ะ มันก็จะแบบ ถ้าเรากดยอมรับความตายไปเลยอ่ะทุกคนคือตรงเนี้ย มันก็จะยังมืดแล้วไอ้ บอส ของกีบอะมันจะมาบอสมันจะมาเด้อ งั้นเดี๋ยวเราก็จะรออยู่แบบนี้เลย เราจะดูว่ารอบๆมันเป็นยังไง ตายแล้วยังเปิดไฟได้อยู่ นี่ทุกคนจะเช้าแล้ว เอ๊ะจะเอาละทุกคน ทุกคนมันหยิบไม่ได้อะทำไงอ่ะ ต้องใส่ต้องตาย ฮะ อ่ะแล้วเกิดตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ไม่ อ้าว สวัสดีเพื่อน เอาไปด้วยดิ ไปด้วย อุ้ย ทุกคนใครยิงอ่ะ ทุกคนดูสิใครยิงก็ไม่รู้ อืม หืม หืม หืมหืม อันนี้เขามีดอกไม้หมดแล้วเลย เพื่อน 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 ขอหน่อย เพื่อน เพื่อน โอเค เกี้อะไรอ่ะทุกคนเมื่อกี้ มันคืออะไร
Detail กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะแม่
รีบกินนะแม่ให้ Detail เยอะเลยนะไข่อะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ามาอุอาจนะเดี๋ยวยายมาแล้วจะไม่ได้กินนะ หยุดเกมเลยแล้วกินข้าวเดี๋ยวนี้ ยายมาแล้วเราไม่ได้กิน
ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ยายมาทีไรไม่ได้กินข้าวที
ก็ เป็นแค่เกมแบบนี้ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
รีบกินให้เสร็จ